เอาละเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับของเล่นตกปลานะครับ เราจะมาแกะกันเลย นี่ อุ้ย มีตัวอะไรบ้างครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าเต่าครับ เต่า นี่ปลา ปู ปลาหมึก แล้วก็อันนี้อะไร กุ้งนะครับ กุ้ง อันนี้ที่ตักปลา อันนี้ก็คือเบ็ดตกปลาของเรา นี่นะครับ <coughs> นี่คือปลาทอง มีหอยด้วยนะครับ อันนี้ที่ตักปลาเราวางไว้ตรงนี้ อันนี้หอยทาก นี่เราจะทำการจัดเตรียมที่ตกปลานะครับ ดึงออกมา อุ้ย ที่หมุนไปไหน เฮ้ย เสียงเหมือนจริงมากครับ เดี๋ยวสิ หมุนเข้ามา หมุนเข้ามา นี่มาครับ เราจะเริ่มตกปลาครับ นี่เกมตกปลา ปื๊ด ปึ๊บ มาได้แล้วครับ โอ้โห นี่ได้แล้วครับหนึ่งตัว เอาตะกร้าใส่ปลานะครับ ต่อไปตกอะไรดี นี่ครับ เป็นเจ้าปูนะครับ ตกปู ฟู นี่ ไปครับ เอาอีกสักสองตัวดีกว่า นี่เราตกได้เต่าครับเพื่อนๆ ต่อไปครับ ตกอะไร อันนี้เรียกว่าอะไรครับ กุ้งนะครับ เนี่ย ปากมันอยู่ตรงไหนเอ่ย เปลี่ยนตัวก็ได้ครับ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว โอ้ย ตัวนี้มันจมน้ำนะครับ อันนี้เรียกว่าปลาสักอย่าง ปึ๊บ มาแล้วครับ โอ้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการตกปลานะครับ